สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องแสง เดอะ อีสาน Channel นาะครับ มื้อนี้ก็ พามาไหว้พระครับ อยู่วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับพี่น้อง หรือภาษาชาวบ้านแถวนี้เพิ่นเอิ้นวัดดุลครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีแข่เนาะครับ พี่น้อง เพิ่นสตาฟไว้ ก็มันก็ตายแต่หลายปีแล้วล่ะครับ เพิ่นเอาใส่โลงแก้วไว้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง อาหารปลาอยู่วัดเพิ่นก็เบิดบ่ได้ซื้อ
ใจมากว่า
บ่ได้ซื้อมาจากบ้านเลย อาหารปลา ปลา
ตาดีนะ
ปลามีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง เป็นพวก
ปลานิ้น
ปลาตะเพียนปลานิล เมื่อก่อนปลาหลายกว่านี้ครับพี่น้อง มีพวกปลาบึก ปลาดุกยักษ์ ปลาดุกรัสเซียก็หลาย มันน้อยลงแล้ว
มีจระเข้ไหม
ครับ
ตรงนี้แหละที่มีจระเข้
ให้อาหารปลาครับ กลับบ้านเลย
สบายเลยค่ะ
นี่ ปลาหลาย เพิ่งรวด
อืม
สามตัวมันเสียงดังได้อยู่หรอก ไปใส่บ้างนะไปใส่
ไปใส่มานี่ไปใส่ไปใส่บอกแม่มายัง บอกแม่มายัง
เอ้ยปลา
เบิ้งบอกแม่ไหมมายัง
บีบีบีเอาอันนี้มาก่อนบีบี
เอา
<laughs>
เอาบอกแม่บอกแม่มายัง มาให้อาหารปลาจ้าบอกแม่ตัวลูก
ให้อาหารปลาปลาหลาย
จ้าแม่
นบีระวังโทรศัพท์หล่นเด้อนบีอะ อย่าเอาโทรศัพท์ไปนั่นเด้อ
ลูกแม่ปลาตรงนี้ทุกคน
ปลาก็มีตัวตัวใหญ่ๆ
ป้า
เอามาเยอะมาเยอะมาเอา
กินแล้วจ้า
เอาเอามาเยอะ ระวังโทษโทษศัพท์สับเฮียได้บี
มึง มึงใส่หมวกพร้อม ให้ผู้ผู้เด็กพามาบอกแม่เด้อ
เอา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 มาเอาโอ้ติดอ่างเอาอีกก็ เบิ่งกำกำกำ
เอา อาเพใจวัน
โอ้ย
วันวัน บอกแม่ลูกปลามีตัวตัวยังไงบอกแม่ดูลูก
ปลาที่แต่ตัวยังไง
โอ้พี่น้องปลามีตัวไง เออ
บอกแม่ว่าเห็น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  เห็นที่แขวะ